สวัสดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวหูฟัง Jabra Elite 75T นะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ ซูมออกโอเค แกะกล่องออกมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะหน้าตาแบบนี้สีเหลืองสวยงาม แล้วเขาก็จะให้มีที่จับดึงออกมาอย่างนี้ดึงออกมาแล้ว ดึงออกมาเราก็จะเจอตัวหูฟังถูกไหมครับถูกออกไปแล้ว ก็จะเขียนว่า Welcome to Superior Sound นะครับ โอเค เข้ามาเราก็จะใช่ไหมหูฟังตรงนี้แล้วก็ กล่องใส่หูฟังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นใช้สำหรับชาร์จแบต แล้วก็เปิดมาตรงนี้เนี่ย ก็จะมี ตัว จุกหูฟังให้เปลี่ยนนะจะมีไซส์ S M แล้วก็ L อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นไซส์ S นะครับ อันนี้ก็คือไซส์ M กับไซส์ L ก็คือไซส์ใหญ่สุด ทีนี้ก็จะมี คำอธิบายนะครับ อธิบายต่างๆว่า อะไรบ้างนะ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูที่ตัวกล่องแล้วก็ตัวหูฟัง ของ Jabra นะครับ ซึ่งบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็จะเป็น สายชาร์จ USB Type C นะครับ ไม่สามารถชาร์จแบบ wireless ได้นะครับ อันนี้ ตัวกล่องก็จะสีดำแล้วก็มีโลโก้ Jabra เขียนเอาไว้ เพราะเรา ลืมไปมันจะมีไฟ LED นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงสถานะว่าไอตัวแบตเตอรี่ใน กล่องเนี่ยมัน เต็มหรือยังหรือว่าลดน้อยลงก็จะขึ้นสีแดงนะครับ ก็ทั่วไป แล้วพอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอตัวหูฟังนะครับ หูฟังก็เห็นไหมครับเมื่อกี้ที่มันเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะเขียวๆพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะเขียวๆนะครับ ตรงนี้มันจะมีไฟ LED ที่บอกสถานะครับ ก็จะมีสถานะหลายแบบนะครับ หลายสีนะครับ ก็ลองไปอ่านในคู่มือกันได้ว่า หมายความว่ายังไงนะครับ นี่เป็นรีวิวแบบง่ายๆนะครับ ก็ด้านในกล่องนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เผื่อใครอยากเห็น ก็จะชัดไป ก็ตัวหูฟัง เขาเคลมว่า ชาร์จเต็มเนี่ยสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ 7.5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ที่ผมลองทดสอบใช้งานไป 3 วัน ก็ เห็นได้ว่ามัน ใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็กันเสียงได้ดีดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่มี Active Noise Cancelling นะครับ แต่ว่าเป็นผมเรียกเองว่าเป็น Passive Noise Cancelling เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยพอใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ากับ รูหูเราพอดี แล้วพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะบล็อกเสียงได้ ระดับที่เรียกได้ว่าโอเค ระดับที่มีสมาธิ แต่มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่มันไม่ใช้ Active Noise Cancelling เพราะก็ทำให้แบตเตอรี่ของมันเนี่ยอยู่ได้นานกว่าพวก AirPods Pro นะครับ ส่วนกล่องชาร์จนี่ผม ไม่มั่นใจน่าจะอยู่ได้ 2-3 วันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ผมขอโทษด้วย ไม่ได้ดูมา แล้วก็หูฟังเนี่ย อันนี้ก็จะจุกก็จะเปลี่ยนนะ นี่ผมเปลี่ยนเป็นไซส์ S ไซส์เล็กสุด เพราะว่ามันแน่นนะครับ ไซส์ M ก็ผมเลยเปลี่ยนเป็นไซส์ S ส่วนฟังก์ชันการใช้งานครับ ก็ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มที่พอเรากดไปปุ๊บเนี่ย ก็คือหยุดเพลง Play Pause นะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ย พอเรากดแล้วเนี่ยก็จะเป็นมันจะมีหมวดที่เรียกว่า Hear Through นะครับ ก็คือพอเรากดปุ๊บมันก็จะบอกว่า Hear Through on นะครับ ก็คือมันก็จะดูดเสียงรอบข้างมา แล้วเราก็สามารถไปปรับแต่ง เสียงแล้วก็การดูดเสียงรอบข้างได้จากแอป ที่เรียกว่า Jabra Plus ครับหรือเปล่าถ้าหรือ Pro หรือ Plus เนี่ยจำไม่ได้นะครับ Jabra Plus หรือ Pro เนี่ยผมลืมแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ผมชอบมากอย่างหนึ่งก็คือว่า อันนี้เนี่ยพอเรากดทางด้านขวาค้างไว้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเสียง กดทางด้านซ้ายค้างไว้เนี่ยก็จะเป็นการลดเสียง สามารถเพิ่มลดเสียงได้ในตัว ซึ่งโอ้โหยอดเยี่ยมมาก ใส่สบายไหม ถ้าเป็น in ear เนี่ยมันก็ใส่สบายแบบ in ear นะครับ มันไม่ได้ใส่สบายแบบพวก AirPods ธรรมดานะครับ ส่วน ที่ผมตัดใจเลือกซื้ออันนี้เนี่ย เพราะว่าผมดูรีวิวมาเยอะมาก อันนี้จะบอก ดูรีวิวมาเยอะเยอะเยอะมากนะ ทั้ง AirPods Pro AirPods Pro ก็เพิ่งได้ลองใช้ของเพื่อนไปนะครับ แต่ว่า AirPods Pro เนี่ยมันราคา 9,900 บาท ซึ่ง มันก็ราคาแพงกว่างบนะครับ ตอนแรกผมตั้งงบไว้ไม่เกินสัก 6,000 เลือกไม่ถูก นะเลือกไม่ถูกว่าจะซื้อหูฟัง True Wireless แบบไหน แต่ปรากฏว่าไปเจอ ช่องของพี่กั้งนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้หูฟังมาเยอะมาก แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาใช้อยู่แค่ 3 ตัวก็คือตัว AirPods ธรรมดา AirPods Pro เขาไม่ใช้แล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าพอมันไปบีบๆเนี่ยมันไม่อีกเรื่องหนึ่ง ชอบตัวนี้มากเพราะว่า ตัวถ้า AirPods Pro หรือว่า AirPods ธรรมดาเนี่ยมันเลยต้อง touch ใช่ไหมครับ touch เป็นระบบ touch แล้วก็จะบีบๆใช่ไหมถ้า AirPods Pro แต่อันนี้เนี่ยมันเป็น physical นะครับ มันเป็นแบบกดปุ่ม พอมันเป็นแบบกดเนี่ยเราไม่ต้องไปกลัวเลยว่ามันจะติดไม่ติด เพราะว่ามันกดไง มันเป็นปุ่มบุ๋มๆลงไปเนี่ยผมโชว์ให้ดูเห็นไหม คุณจะเห็นไหมว่ามันเป็น ปุ่มแบบนะเอาข้างนี้ดีกว่าข้างนั้นจะกดวิดีโอหยุด โอเค มันเป็นปุ่มแบบกดปุ๊บ มันจะบุ๋มลงไปเห็นไหม มันจะบุ๋มนะ มันจะบุ๋มเห็นไหม มันดีตรงนี้แหละ นี่แหละ มันดีตรงนี้แหละ นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้ส่วนลดมาจาก King Power ซึ่งเป็น Duty Free ใช่ไหมครับ ตอนนี้ที่ King Power เนี่ยมันลดอยู่เหลือ 4,800 กว่าบาท แต่ว่าอันเนี้ยผมจะบอกว่าไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้คู่สุดท้ายพอดีนะครับ คู่สุดท้ายพอดี ก็เลยอยากจะมาแนะนำกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนเสียงเนี่ยก็ เสียงผมว่าดีเบสดีมากนะครับเบสมาเป็นเต็มแล้วก็สามารถปรับแต่งได้ในแอปของJabra Plus หรือเปล่านะครับน่าจะใช่ แล้วก็ไมโครโฟนผมทดสอบแล้วนะครับไมโครโฟนนี่เขาเรียกว่ามี4ไมโครโฟนนะฮะมี4ไมโครโฟน นี่มันดีเยี่ยมดีเยี่ยมเลยไม่ต้องกลัวเลยนะครับการพูดอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ดีเท่าที่ดูรีวิวมาเขาบอกว่ามันไม่ดีเท่าพวก AirPods Pro หรือว่าพวก AirPods ธรรมดาถ้าใช้กับ Apple นะแต่ว่ามันก็ในระดับที่ดีเยี่ยมเลยใช้ได้นะ4ไมโครโฟนเพราะว่าตอนแรกผมจะซื้อ Sony XM อะไรสักอย่างแต่นั้นแพงเกินไป แล้วก็เขาตัดเสียงเขาบอกตัดเสียงดีมากแต่ว่าอันนี้ใช้ได้นะผมว่าเหมาะพอเหมาะนะเพราะว่า คนตะโกนได้ยินแต่ว่าคนพูดธรรมดาเนี่ยก็ไม่ได้ยินนะก็โอเคเลยดีเยี่ยมเลยตัดเสียงลมอะไรใช้ได้ดีเยี่ยม เป็นตัวที่แนะนำ นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทที่เจอถูกที่สุดนะ 5,700 600 นะแต่ว่าผมได้โค้ดลดของ King Power มาก็เหลือ 4,800 กว่าบาท นะครับ สำหรับมาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ IP55 นี่ก็เป็นละอองฝอยธรรมดานี่แหละคุณจะเอาไปจมน้ำเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ไปลองศึกษากันดูเพิ่มเติมโอเควันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ